สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำก๋วยจั๊บไหว้เจ้ากันค่ะ ที่ตั้งชื่ออย่างนี้เพราะว่าเราจะใช้เนื้อสัตว์ต่างๆที่เหลือจากการไหว้เจ้านะคะ ก็คือจานนี้ทั้งจานเลยนะคะ มาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำก๋วยจั๊บค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ทั้งหมดในวันนี้ก็คือตามนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มต้นทำโดยการตั้งน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ต้มเส้นก๋วยจั๊บก่อนเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอรู้สึกว่ามันสุกแล้วนะคะ เราก็เติมแป้งข้าวเจ้าที่ผสมน้ำแล้วลงไปนะคะ น้ำจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้ามันสุกแล้วนะคะ ทิ้งไว้สักระยะนะคะ มันจะดูดน้ำจนแห้งเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่คือเสร็จแล้วพร้อมทานค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำในส่วนของน้ำก๋วยจั๊บนะคะ ก็คือเราใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วก็สามสหายนะคะ ได้แก่กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยเม็ดโขลกนะคะ ตามด้วยไม้พะโล้ แล้วก็ผงพะโล้นะคะ คั่วให้หอมนะคะ พอเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ตัวพระเอกลงไปเลยค่ะ ก็คือเนื้อสัตว์ต่างๆที่เหลือจากการไหว้เจ้านะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ
เลิงก็ให้ทองเงินมาของข้างกายงานนี้ที่กินเข้าไปเข้าแกงเข้าใจกำเสียกำเสีย
จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณสองลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เกลือป่นค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ต้มจนกว่าจะเดือดนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็มาช้อนฟองทิ้งค่ะ แล้วเราก็เติมเลือดลงไปค่ะ พร้อมไข่ต้มค่ะ แล้วก็เต้าหู้พวงค่ะ ต้มต่อสักพักนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานค่ะ กับก๋วยจั๊บที่ใช้เนื้อสัตว์ที่เหลือจากการไหว้เจ้าตรุษจีนค่ะ ถ้าชื่นชอบไอเดียนี้ช่วยกดติดตามและกด Subscribe YouTube ช่อง Karen Superdance เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ